สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โกวิทนนท์ตอนนี้ผมยังอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรีกันอยู่เลยนะครับสำหรับใน EP นี้ผมจะมารีวิวคาเฟ่ดังแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งมีสไตล์แบบญี่ปุ่น นั่นคือ KanMachiCafe ซึ่งอยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีกันนี่เองนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปรับชมกันในคลิปนี้เลยนะครับ คนตอนนี้เวลา 15:40 นาที ผมพาทุกคนมาถึงกันที่กาญมาชินะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผมเป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นนะฮะ บรรยากาศของคาเฟ่นะครับก็จะเป็น สไตล์ญี่ปุ่นนะฮะทุกคนนี่ได้ feel ญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะครับผมอันนี้แค่บริเวณข้างนอกนะครับก่อนที่จะเข้าไปสู่ตัวคาเฟ่ข้างในนะฮะก็ต้องบอกว่านะครับสวยงามนะครับผมสำหรับสาย ญี่ปุ่นเนี่ยมาเที่ยว กันได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะลูกค้ามากี่ท่านคะเดี๋ยวรบกวนลูกค้านั่งที่โต๊ะก่อนนะคะเดี๋ยวมา
ข้างในของคาเฟ่นะฮะก็จะเป็นจุดบริการนะครับที่สั่งเมนูเครื่องดื่มนะแล้วก็เป็นจุดบาร์นั่งนะครับรวมถึงมีโต๊ะด้วยนะครับ บรรยากาศภายในนะครับของตัวคาเฟ่นะที่เราเดินเข้ามากันแล้วนะครับก็จะมีจุดที่นั่งนะครับสำหรับลูกค้านะเป็น feel ญี่ปุ่นแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะฮะ ก็จะมีสะพานแดงอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มี บ่อปลานะครับ เป็นปลาคาร์ฟนะครับผม มีโซนนั่งนะตรงนี้ด้วยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอาคารนะครับแต่ว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลนะครับห้ามเข้าแต่ว่าก็เป็น feel สไตล์ญี่ปุ่นเช่นเดียวกันแล้วก็ เป็นอาคารที่เป็นห้องแอร์ เดี๋ยวเรานะครับไปสั่งเมนูอาหารกันนะครับเราได้ เมนูแล้วนะฮะก็ มีข้าวของทานเล่นแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาสั่งในตรงนี้ก่อนนะครับที่เป็นเคาน์เตอร์นะฮะแล้วก็เดี๋ยว สั่งเสร็จแล้วเดี๋ยวมีพนักงานไปเสิร์ฟใช่ไหมครับ โอเคเราก็มาชำระเงินก่อนนะ อันนี้เป็นเมนูขนมของทางร้านนะครับผม นี่เป็นของที่ระลึกนะฮะเมนูไอติมด้วยนะครับ ตามนี้เลยนะทุกคน นมฮอกไกโดนะ เดี๋ยวทุกคนดูบรรยากาศนะครับถ้ามอง ดูตรงนี้นะ เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเลยครับทุกคน เป็นบ่อปลาคาร์ฟนะครับทุกคนสามารถมาชมวิว แล้วก็ชิมอาหารต่างๆไปได้นะครับบรรยากาศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวนะฮะ ครับทุกคนตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ KanMachi
กามาชิ
เอา กาญจน์มาชินะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่กาญจน์มาชิอย่างที่บอกครับคาเฟ่แห่งนี้เป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นนะฮะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะหลังจากที่เราพาทุกคนไปเล่นน้ำตกเอราวัณกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเมื่อยนะเพลียเหนื่อยล้าจากการไปเล่นน้ำตกนะ
เล่นน้ำตกมากี่ที่
เล่นน้ำตกเนี่ยครับสองที่นะครับคือน้ำตกห้วยแม่ตะเวนแล้วก็น้ำตกเอราวัณ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอเคครับพอดีเลยพนักงานเขามาเสิร์ฟน้ำให้เราพอดีนะ เราสั่งน้ำมานะครับก็คือเป็นนี่ร้านนะก็คือเป็นมัทฉะลาเต้นะครับของผมก็คือมัทฉะนมนะแล้วก็ของน้องปาเลย
สมูทตี้ ปีสตรอเบอรี่
เรียบร้อยก่อนนะ
แบบอะไร
ครับทุกคนตอนนี้ก็เมนูของเราครับก็มาครบทุกเมนูแล้วครับก็อย่างน้องปลาครับสั่งข้าวปลาซาบะนะฮะหนึ่งชุดนะครับแล้วก็ของผมจะเป็นข้าวหมูตุ๋นใช่ไหม
ข้าวหมูไข่ตุ๋น
ข้าวหมูไข่ตุ๋นนะฮะแล้วก็จะมี ยำเส้นเล็กนะครับ <laughs> อะไร
ยำหัวเส้น
ยำนัวเส้นนะก็คือเป็นเส้นเล็กแล้วก็มีทาโกยากิด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมกันเลยนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับทุกคนแต่ว่าเราก็มาเก็บบรรยากาศกันก่อนเพราะว่า ยังไม่ได้เก็บทั้งหมดนะแล้วก็น้องไปไม่ได้ถ่ายภาพนะ เมื่อสักครู่ก็เห็นลุงกินน้ำนะครับผมนี่ ไม่ใช่เมื่อสักครู่ตอนนี้เห็นลุงกินน้ำด้วยนะครับทุกคน ฝนเม็ดใหญ่แล้วครับ ไป
ถ่ายทั้งบ้านแล้ว
โอเคครับทุกคนในบรรยากาศของ โซนสวนญี่ปุ่นนะฮะเราก็พาทุกคนชมบรรยากาศเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็จะพาทุกคนไปชมในส่วนของที่เป็น นี่เลยนะครับผมจุดเช็คอินที่เหมือนอยู่กับญี่ปุ่นกันเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้ก็ บรรยากาศฝนตกนะครับ นี่ เราสามารถที่จะมาถ่ายรูปนะครับ ได้เลยนะฮะมีหลายจุด นะครับ ไม่รู้ว่าเรียกอะไรแต่ว่าเป็นจุด checkpoint นะครับเป็นจุดเช็คอินนั่นแหละ การมาชินะครับ KanMachi Street ก็เป็นการจำลองนะครับบรรยากาศของญี่ปุ่นนะฮะเป็นเหมือนแบบอะไรนะร้านค้านะร้านค้า พวกแบบว่าเขาเรียกอะไรถนนคนเดินเป็นถนนที่แบบเป็นจุด checkpoint ของชาวญี่ปุ่นนั่นแหละครับผมไม่แน่ใจเรียกอะไรนะทุกคนแต่ว่าต้องบอกว่ามีทั้งคาเฟ่แห่งนี้ครับมีทั้งโซนที่เป็นสวนญี่ปุ่นแล้วก็โซนที่เป็นจุดเช็คอินแบบนี้แล้วก็จะมีห้องน้ำนะครับอยู่ตรงนี้ด้วยห้องชายห้องน้ำหญิงนะ นี่เป็นสัญลักษณ์การข้ามไฟแดงนะ บรรยากาศแบบนี้นะทุกคนช่วงนี้นะครับก็คือ 17 นาฬิกาและร้านจะปิด 18 นาฬิกานะครับผม วันนี้เป็นวันธรรมดาด้วยที่ผมมาก็คือนักท่องเที่ยวก็จะค่อนข้างน้อยนิดนึงนะ นี่นะฮะ อันนี้ก็เป็นทางหน้าร้านนะครับผม ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ ครับทุกคนตอนนี้ก็เวลา 17:30 นาทีนะครับเราพาทุกคนนะครับมาเที่ยวกันที่คาเฟ่นะครับชื่อว่า
การมาชิ
กาญจน์มาชินะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะก็คาเฟ่แห่งนี้อย่างที่บอกครับเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะก็จะมีสวนญี่ปุ่นด้วยนะครับแล้วก็เมนูอาหารต่างๆ ก็จะมีญี่ปุ่นด้วย
อร่อยมากเลยค่ะ
ครับผมก็อร่อยนะเมื่อกี้เราก็สั่งมาหลายเมนูเลยทีเดียวนะครับบรรยากาศของร้านนะครับก็ค่อนข้างสวยงามนะก็อย่างที่ทุกคนเห็นในคลิปนะครับหวังว่า EP นี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนแล้วก็เพื่อนๆสามารถตามมาเที่ยวกันได้เลยนะครับร้านแห่งนี้นะครับแล้วก็จะหยุดทุกวันพุธนะครับผมก็สามารถที่จะปักหมุด GPS กันมาได้เลยนะครับอยู่ในตัวเมืองกาญจนบุรีกันนี่เองนะครับผม โอเคสำหรับ EP นี้ฝากทุกคน
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ครับผมถ้าทุกคนชอบก็สนับสนุนด้วยการกดปุ่ม Super Thanks ได้นะครับผมโอเคแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ